ครับผมสวัสดีครับมาพบพ้อกับเอ๋คนบ้านๆนะครับอีกเช่นเคย นะครับมื้อนี้ นำนิสสันนะครับ nissan big m ฝาแดงละเอียดนะครับมานำเสนอนะครับ ครับเดี๋ยวชม body นะครับภายนอกไปก่อน นะครับรถนิสสันคันนี้ แล่นมาแล้ว150โลนะครับแล่นออกมาจาก ขอนแก่นนะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับ ผ่านบททดสอบมาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวชม ตัว ภายนอกรถนะครับ ชม body นะครับ ครับประมาณนี้นะครับผมให้ชมกันมุมกว้างๆจังหน่อยนะครับ รถคันนี้ทรงสวยนะครับทรงสวยรถแล่นดี นะครับรถแล่นดีนะครับแล่นมาริ้วๆเลยนะครับแอร์เย็นพวงมาลัย power นะครับ ครับส่วนดอกยาง ครับก็ยังโอเคนะครับแม็กนะครับ เป็นแม็กล้อแม็กนะครับบ่แม่นล้อกระทะนะครับโอเคถือว่าโอเคอยู่นะครับแต่ส่วนเรื่องภาษีนะครับ เป็นภาษี67นะครับเป็นภาษี67ขาดนะครับขาดต่อปีนะครับปกติ นะครับก็ สำหรับผู้บ่ซีเรียสนะครับซุมบ่ซีเรียส พวก บ่ซีเรียสก็บ่มีปัญหานะครับเอาไปต่อใช้งานได้ปกตินะครับ ใช้งานได้ปกติสีสันก็จะมี ร่องรอยนิดๆหน่อยๆนะครับ ร่องรอยนิดๆหน่อยๆนะครับ คัดซี่นะครับ ครับคัดซี่ กับสวยนะครับคัดซี่สวย นะครับ กับประมาณนี้กันเลย นะครับคัดซี่ นะครับ ครับ ชมไปสุดลำ นะครับคัดซี่ ครับพ่นสีกระป๋องนะครับมันเป็นสี ไอสีสนิมนะครับเป็นสีสนิมก็เลยพ่นมันหน่อยนึงนะครับให้มันดูดีแต่บ่มีตอบ่มีดามบ่มีหักนะครับ คัดซี่ถือว่าโอเคนะครับ คัดซี่ถือว่าโอเคนะครับ ครับ ชมกันประมาณนี้นะครับ ครับแม็กไลเนอร์พอมันทุกก็มีร่องรอยนะครับของการใช้งานนะครับ รถเก่าแล้วนะครับมันก็ธรรมชาตินะครับ ก็มีร่องรอยการใช้งานครับสีก็อาจจะมีซีดบ้าง นะครับ ครับส่วนกระบะนะครับเป็นแม็กไลเนอร์นะครับ แม็กไลเนอร์นะครับพร้อมบรรทุก นะครับเอาไปใช้งานถือว่าโอเค นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ครับรถหลักหมื่นเนาะครับ ให้ดีครบจบ ก็บ่แม่นนะครับ ก็ต้องมีการ สีซีดแน่ยังแน่ ตามธรรมชาตินะครับตามธรรมชาติรถหลักหมื่น รถเก่าๆนะครับ ครับเดี๋ยวมาดูภายใน ครับภายใน กับแผงประตู ก็ถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าโอเคบ่ช้ำ นะครับ ภายใน นะครับ ภายในสวยนะครับ ครับผมประมาณนี้นะครับ ครับภายในสวยนะครับ ช่องกลางเกะกลางนะครับ อยู่ครบหมดนะครับ ครับประมาณนี้นะครับแผงประตูฝั่งนู้น ถือว่าโอเคนะครับ มาดูเบาะแคบนะครับเบาะแคบ ประมาณนี้มีขาดนิดนึงนะครับมีขาดนิดนึง ครับตามธรรมชาติของรถเก่า นะครับตามธรรมชาติของรถเก่า นะครับเดี๋ยวดูไปทีละจุดนะครับดูไปทีละจุดนะครับเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กัน ดูเครื่องยนต์กันครับ นิสสัน ปิดประตู ครับนั่นปกตินะครับทั้งซ้ายทั้งขวา นะครับเดี๋ยวมาดู ประตูทางด้านซ้ายเป็นอย่างไรนะครับบอกกันทีละจุดนะครับเอาให้มันชัดเจนนะครับ นะครับทางด้านซ้าย ครับด้านซ้ายแผงประตู ก็โอเคนะครับก็โอเค นะครับ บ่ถือว่าน่าเกลียดนะครับรถบ่ถือว่าน่าเกลียดนะครับ ราคานะครับเดี๋ยวราคาเดี๋ยวผมจะเปิดทีหลังนะครับ หลังจากผมอธิบายไปก่อนนะครับ มาดูเครื่องยนต์กันครับ มาดูเครื่องยนต์กัน ครับเครื่องยนต์นะครับ มีแผงฉนวนกันความร้อนนะครับ ครับรถคันนี้นะครับเป็นมือเดียวนะครับเป็นมือเดียวป้ายแดงแต่เล่มเต็ม นะครับเล่มเต็มพอยัง รถเอาไปรีไฟแนนซ์นะครับ ลูกค้าเพิ่นเอาไปรีไฟแนนซ์นะครับ เพิ่นไปรีไฟแนนซ์มา ครับ ครับ มานี่นะครับคันหน้าครับคันหน้าสวยๆนะครับ ไม่มีการชนนะครับเลข number ยังอยู่ครบหมดนะครับหน้าคัน นะครับเป็นฝาแดงละเอียดนะครับดีเซลเครื่องดีเซล 2,500 นะครับเครื่องดีเซล 2,500 นะครับกับประมาณนี้นะครับสวยงามนะครับเครื่องแห้งๆบ่มีเยิ่มบ่มีย่อยเลยนะครับรถ ถือว่าโอเคในระดับหนึ่ง นะครับ นี่ครับ พวงมาลัย power นะครับเป็นพวงมาลัย power นะครับ โอเคขับเบาสบาย นะครับกับประมาณนี้นะครับครับ ครับสวยๆเครื่องแห้งๆเลยนะครับ ครับน้ำมันเครื่องเปลี่ยนมาแล้วนะครับกองน้ำมันนะครับเปลี่ยนมาแล้วนะครับเปลี่ยนมาแล้วนะครับน้ำมันเครื่องเปลี่ยนมาแล้วของเหลว นะครับโอเคนะครับคือเอาไปใส่นะครับเอาไปใส่ได้เลยนะครับดูเครื่องยนต์นะครับแห้งๆนะครับ แห้งๆกันเลยนะครับบ่มีเยิ่มบ่มีย่อยนะครับ เบิ่งกันไปทุกจุดนะครับทุกอย่างนะครับ เอาความจริงมาคุยกันนะครับเอาความจริงมาคุยกัน นะครับทำมา กับบ่จบคือเก่ากันผมบ่เว้าความจริงนะครับ บ่เว้าความจริงมากกับบ่จบนะครับเสียดาย เวลาเสียดายความรู้สึกนะครับเสียดายเงิน ที่ได้เติมน้ำมันมานะครับเอามาก็คือว่า มาแล้วผมก็อยากให้จบนะครับถ้าตั้งใจสิมาแล้วนะครับตั้งใจสิมาคืออยากได้ให้รถเอาไปใช้นะครับ ให้เอาไปใช้นะครับ ครับ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ฝากระโปรงก็ประมาณโอเค นะครับเดี๋ยวมาดูนะครับ ระบบภายในนะครับระบบภายในระบบเครื่องยนต์นะครับผมสิแจ้งรายละเอียดให้มันชัดเจนจังหน่อย นะครับ คอนโซล นะครับเกะเปิดได้ปกตินะครับ โอเคนะครับ สวยๆนะครับสวยๆนะครับ ครับมาดูเครื่องยนต์กัน ครับประมาณนี้นะครับ ไฟนะครับไฟหน้าปัดโอเคนะครับแต่ผมสิแจ้งไว้ก่อนเด้อนะครับ ความร้อนใช้ได้เกียร์น้ำมันใช้ได้ นะครับ บ่ได้2ตัวนี่นะครับ2ตัวนี่นะครับความเร็วกับรอบนะครับรอบวัดความเร็วนะครับบ่ได้นะครับบอกกันตรงๆนะครับบอกกันตรงๆครับระบบแอร์ระบบวิทยุนะครับ เปิดทำงานนะครับ เปิดทำงานดังดังนะครับ วิทยุทำงานเป็นเซตเทียบกับเซตสมัยเก่า นะครับต่อ ไปอันนั้นก็เอาไปเปลี่ยนเอานะครับเอาไปเปลี่ยนเอานะครับเปิดติดปกตินะครับแอร์เย็น นะครับครับเดี๋ยวมาดูการสตาร์ทกัน ครับ ปัดน้ำฝน นะครับปัดฝนน้ำฝนทำงาน นะครับฉีดน้ำฝนนะครับ ฉีดน้ำฝนใช้ได้นะครับ นะครับ ครับ น้ำฝนใช้ได้นะครับแต่น้ำหมด นะครับ โอเค ครับเดี๋ยวมาดูสตาร์ทนะครับมาดูสตาร์ทกัน ครับกระจกขึ้นลงปกตินะครับ มาดูการสตาร์ทกันนะครับ นะครับ นะครับ โอเค โอ้แสดงว่าน้ำมัน ฉีดมานี่นะครับ น้ำมันลงไปข้างล่างนะครับ เครื่องแห้งปกตินั่นแหละครับ ครับเดี๋ยวดูกัน ครับเครื่องนิ่มครับเครื่องนิ่มผมแล่นทางไกลมาสบายๆเลยนะครับผมแล่นทางไกลมาสบายๆนะครับ แล่นทางไกลมาแบบสบายๆกันเลยนะครับเหยียบมาเป็นร้อยนะครับเหยียบมาเป็นร้อยได้เลยนะครับ ผมเหยียบมากันเป็นร้อยเลยนะครับรถแต่ละคันนะครับ รถแต่ละคันนะครับบ่ได้ผ่านการสไลด์นะครับ บ่ได้ผ่านการสไลด์ขึ้นสไลด์มาแต่อย่างใด นะครับผม ทุกอย่างนะครับ ผมทดสอบมาหมดนะครับ ครับเดี๋ยวมาดูการสตาร์ท ครับ นะครับสตาร์ทง่ายๆนะครับเสียงเครื่องนิ่มๆนะครับเสียงเครื่องนิ่มๆเหมือนเลยนะครับ สตาร์ทง่าย ครับ ครับเดี๋ยวมาดูไอระบายกัน ครับ ไอระบายบ่มีนะครับ ครับไอระบายบ่มี นะครับ ไอระบายบ่มีเดี๋ยวดูหม้อน้ำ ครับ หม้อน้ำบ่ดันนะครับหม้อน้ำบ่ดันนะครับความร้อนปกตินะครับ ความร้อนปกตินะครับ ก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ เสียงเครื่องนิ่มๆกันเลยนะครับเสียงเครื่อง นิสสันฝาแดงเอกลักษณ์เลยนะครับเป็นเอกลักษณ์นะครับ เสียงนิ่มนะครับเสียงนิ่มฟังง่ายนะครับแต่รถเครื่องดีเนี่ยฟังง่ายๆนะครับ ฟังไม่ยากนะครับ รถเครื่องดีนะครับเครื่องดี นะครับความร้อนปกตินะครับไม่ดันไม่ไอไม่พ่นนะครับ ครับเดินทางไกลมาแล้วนะครับ เดินทางไกลมาแล้ว100 กว่าโลนะครับผ่าน นะครับเหยียบมาเป็นร้อยคือกันนั่นแหละครับ เหยียบมาเป็นร้อยคือกันครับผม เดี๋ยวมาดู ระบบไฟ นะครับมาดูระบบไฟกันในตัว ครับไฟขึ้นบอ ติดครบจุด ครับ ไฟเรือนหมอกเรือนไม้ขึ้นหมดนะครับ ครับ เรือนไม้ขึ้นนะครับ ดูไฟหน้า นะครับซ้ายติดนะครับซ้ายติดขวาติดนะครับ ซ้ายติดขวาติดนะครับใช้งานได้ปกตินะครับไฟสูงไฟสูงไฟต่ำนะครับได้ปกตินะครับ ครับไฟสูงไฟต่ำปกติ ครับ ครับมาดูไฟท้ายกัน นะครับครับซ้ายติดนะครับ ซ้ายติดขวาติดนะครับโอเค นะครับประมาณนี้นะครับรถเก่านะครับรถเก่าก็ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับผม ครับเดี๋ยวมาเบิ้ง การสตาร์ทให้เบิ้งอีกรอบหนึ่งนะครับ การสตาร์ทอีกรอบหนึ่งนะครับดับเครื่องและสตาร์ทนะครับเอาให้มั่นใจ ครับ นะครับ เสียงเครื่องนิ่มๆนะครับนี่ครับเอกลักษณ์ของฝาแดงนิสสันฝาแดง นะครับนิสสันฝาแดง ครับ ครับดับเครื่องคุยกัน นะครับ ทุกอย่างต้องชัดเจน ปิดปกตินะครับ ทุกอย่างปกตินะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับรถ เดี๋ยวผมให้ย่นโฉมนะครับ มุมกว้างๆนะครับ ดูทรง นะครับ ดูทรง นะครับ ดูทรงให้ละเอียดนะครับ ให้ชัดเจน นะครับ ทรงสวยๆนะครับ ทรงสวยๆล้อแม็ก นะครับล้อแม็ก กระบะแม็กไลเนอร์นะครับ พร้อมบรรทุก นะครับร่องรอยตามการใช้งาน นะครับ ร่องรอยตามการใช้งาน ครับ ให้ดูวนอีกรอบนึงนะครับ เอาให้มันชัดเจนนะครับ การตัดสินใจนะครับ ทุกครั้งนะครับ ผมก็บอกอยู่ทุกครั้งนะครับ ตัดสินใจให้ดีนะครับ เพราะเงินของท่านท่านมาท่านเสียเวลา นะครับ ท่านเสียเวลาเสียเงินมานะครับ เสียเงินมาผมก็ต้องบอกทุกครั้งนะครับ ว่าโอเค ถ้ารับได้ก็โอเค นะครับ รับได้เข้ามานะครับ รับได้ค่อยมานะครับ ครับตามสภาพที่ผมรายงานนะครับ ตามสภาพที่ผมรายงานไปเลย ครับรถคันนี้นะครับ เปิดราคาไว้ที่59,000นะครับ เปิดราคาไว้ที่59,000นะครับ ราคาบ่แพง นะครับ ก็ถือว่ารถพอใช้นะครับรถพอใช้ ครับรถหลายปีแล้วเปิดราคาไว้ที่59,000นะครับ ครับที่สถานที่ตั้งนะครับอำเภอสมเด็จ นะครับบ้านโคกกลางอำเภอบ้านโคกกลางตำบลผาเสวยอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ที่เก่าที่เดิมซอยเดิม นะครับ เอคนบ้าน นะครับ ติดต่อสอบถามนะครับรายละเอียดนะครับ อยากรู้รายละเอียดลึกๆ โทรมาสอบถามได้นะครับ 0868493392 ครับ 0868493392 ครับเอคนบ้าน นะครับ ครับโทรสอบถามได้นะครับ โทรสอบถามรายละเอียดมันชัดเจนกว่านะครับ ชัดเจน นะครับ ชัดเจนรถคันนี้นะครับ เอกสารพร้อมโอนนะครับ เครื่องดีนะครับแอร์เย็นพวงมาลัย power นะครับภาษีขาด1ปีนะครับ ต่อ1ปีนะครับ ครับบอกกันตรงๆนะครับ ต่อได้ปกตินะครับ เอกสารพร้อมโอน นะครับรถคันนี้ ครับเปิดราคาไว้ที่59,000นะครับ สนใจ สอบถาม นะครับ สนใจสอบถาม นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับ FC นะครับ FC ที่ติดตามนะครับ คนที่ติดตามนะครับ หรือว่าผู้ที่ติดตามไหมนะครับก็ขอบคุณล่วงหน้านะครับเข้ามาติดตามนะครับ รับชมนะครับ ผมก็มีหน้าที่นำเสนอนะครับรถดีๆรถมือสองเข้าไร่เข้าสวน นะครับ ราคาประหยัดประหยัด นะครับ ราคาไม่แพงอย่างที่คิด นะครับ ราคาตามสภาพรถยนต์นะครับ ตามสภาพรถยนต์ นะครับรถหลักหมื่นให้ดีคือรถหลักแสน ก็ไม่ใช่นะครับ ก็ตามธรรมดามันต้องมี การเก็บงานนิดๆหน่อยๆนะครับ ผมขายรถตามสภาพนะครับ รับได้นะ รับได้ค่อยมาเอานะครับ รับได้ค่อยมาเอา ครับ แต่ทุกอย่างนะครับ รายงานด้วยความสัตย์จริงนะครับ ตรงไปตรงมานะครับ ผมตรงไปตรงมานะครับ ให้ชัดเจนนะครับ เอามันชัดเจน นะครับครับ หรือว่าให้ไปส่งนะครับ ไปส่งส่งได้นะครับ ครับ ไปส่งได้ครับรถทุกคันนะครับ ผมบ่ผ่านรถสไลด์ นะครับบ่ผ่านรถสไลด์นะครับ ขับเองทดสอบเองนะครับ ทดสอบเอง ถ้าพังก็คือพังอยู่กับผมเลยนะครับ รถไม่ดีจริงไม่มาถึงบ้านนะครับรถระยะทางแต่ละคัน200 โล100กว่าโล300 โล นะครับ รถทุกคันผมเอามานะครับ ผมจ้างคนขับนะครับ จ้างคนขับมานะครับ จ้างคนขับ ถ้ารถบ่ดีจริงนะครับ คือตายกลางทาง ครับผมประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ครับ ครับดูกันชัดๆนะครับ ตัดสินใจ โอเคนะครับ สุดท้ายและท้ายสุดนะครับ สุดท้ายและท้ายสุดก็ แจ้งกันอีกรอบนะครับ รถคันนี้นิสสัน <coughs> Nissan big M ฝาแดง นะครับ จอโค้งนะครับ จอโค้ง ครับตัวนี้เปิดราคาไว้ที่ 59,000นะครับ สถานที่ตั้ง บ้านโคกกลางตำบลผาเสวยอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เอ๋คนบ้านสอบถามได้ครับ 0868493392 0868493392 ครับ เอ๋คนบ้านครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ สนใจทักมาโทรมาสอบถามนะครับ คลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับผม ครับสวัสดีครับ